ว้าว มาตั้น <laughs> บายบาย นี่ไง ลำนี้ไงที่ปันขี่นะ ว้าวโอ้ต้นไผ่ปลูกสวยมากเลย อืมทำอย่างนี้สวย มันจะตรงเลย ตรงนี้ก็ปลูกต้นไม้สวยเนี่ย ว้าวโอ้เอาไปนู่นเลยเหรอ อ๋ออันนี้เขาไว้ให้รถบักกี้ขี่ เฮ้ยต้นสนสวยๆอ่าสนนะเจ้า <laughs> ระวังล่ม ว้าวทริปวันหยุด ระวังล่มครับระวังล่ม โอ้เข้าอุโมงค์แล้ว อ้าว โอ้กว้างมากเลย อาจารย์ชอบไหมครับ ชอบไหม ไหนเยี่ยมไหม โอ้ ตอนนี้เรานั่งรถไฟญี่ปุ่นนะครับ ระวังล่มเนอะ โอ้แดดลูกเออ โอ้มีที่สับรางด้วย ทุ่งหญ้าสวย เราจะไปถึงเครื่องบินแล้ว ว้าวเครื่องบินลำโต โอ้บายบาย สวยงามมากเลย ป้าเห็นไหมเรามาถึงที่จอดเครื่องบินแล้ว โอ้ให้นั่งเล่น ว้ารถไฟมาถึงชานชาลาแล้ว จอด ถึงแล้วครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดปันด้วยนะ